เอารถที่อยู่ระหว่างการเช่าซื้อนะครับไปจำนำกับผู้อื่นก็อาจจะเป็นการเข้าข่ายการกระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ในช่วงนี้นะครับอาจจะมีพี่น้องประชาชนบางท่านนะครับประสบปัญหา จากสภาพเศรษฐกิจนะครับทำให้คิดนะครับที่จะเอารถยนต์ที่ ท่านเช่าซื้อกับบริษัทไฟแนนซ์หรือสถาบันการเงินเนี่ย เอาไปจำนำนะครับเพราะอาจจะมีผู้ประกาศรับจำนำหรือ เชื้อเชิญนะครับให้มาจำนำรถกับเขานะครับก็ต้องเรียนว่า รถยนต์ที่ท่านผ่อนชำระนะครับหรือเช่าซื้อกับบริษัทไฟแนนซ์เนี่ย กรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นของ บริษัทไฟแนนซ์นะครับหรือสถาบันการเงินที่ท่านท่านทำสัญญาเช่าซื้อกับเขานะครับส่วนท่านเนี่ยจะเป็นในฐานะผู้ครอบครอง ดังนั้น หากท่านเอารถที่อยู่ระหว่างการเช่าซื้อนะครับไปจำนำกับผู้อื่นนะครับ ก็อาจจะเป็นการเข้าข่ายการกระทำความผิดนะครับฐานยักยอกทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับเพราะท่านเบียดบังเอาทรัพย์ของผู้อื่นนะครับไป มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับในส่วนของผู้รับจำนำนะครับหากท่านรู้นะครับหรือควรรู้อยู่แล้วว่ารถที่ผู้อื่นมาจำนำกับท่านเนี่ย เขาไม่ได้มีกรรมสิทธิ์นะครับเป็นรถที่ติดไฟแนนซ์หรือเขาเป็นเพียงผู้ครอบครองแล้วมาจำนำกับท่านและท่านก็ยังรับจำนำ อันนี้อาจจะเข้าข่ายความผิด รับของโจรนะครับตามประมวลกฎหมายอาญาเช่นกันมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทโทษก็ค่อนข้างหนักนะครับเพราะฉะนั้น อย่าทำดีกว่านะครับแล้วก็การตรวจสอบว่ารถคันนั้นเนี่ยเป็นรถของเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงหรือไม่นะครับก็จะอาจจะดูได้ที่ตัวคู่มือ การจดทะเบียนนะครับในช่องของผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็จะระบุอย่างชัดเจนว่าใครเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แล้วก็นำมาจำนำอย่างเงี้ยก็ จะปลอดภัยกว่าครับ